เราจะต้องทำละ
คิดออกแบบก่อนนะค่อยทำ
โอ้ยผมออกแบบ มานานมาก
ระวัง
โอ้ยรับรองพี่ไทยรับรองพี่ไทยสู้ผมไม่ได้
สารเคมี
ตอนมัธยมต้นนี้เพื่อนพี่สักเต็ม
เพื่อนผมเนาะตอนใช้ปากกาใหม่ๆเนาะมันเอาปากกาเขียน
สักจริงป่ะ
จริงของจริง
มือ
สักจริงเหรอ
เพื่อนผมเอาปากกาเขียนมือเต็มไปหมดเนาะ
เอาครูไม่ว่าเหรอ
เดี๋ยวนี้เต็มตัวแล้วไม่มันออกแบบเป็น
เอาลิควิดลบอ่ะเนี่ย
บ้า
ตัว
อะไรนะ
เพื่อนผมเนี่ยตอนใช้ปากกาใหม่ๆอ่ะแล้ว
ปากกาโดนมือ
ครับแล้วแม่มันมาเขียนเล่นเขียนใส่มือเขียนใส่แขนแล้วเวลามันลบมันเอาลิควิดลบมือเจ้าของ
ก็เหมือนดินสอขีด โดนมือเอาอย่างลบ
อันนี้เอาลิควิดลบ <laughs> มีประโยชน์ไหม
ส่วนใหญ่ ลิควิดชอบหายอะอยู่โรงเรียนลิควิดหายปากกาหายมีแต่คนขโมยลิควิดปากกา
พี่
โอ้ย
ลิควิดมันแพงไง
ไม่ใช้ลิควิด
ของผมไม่เคยมีปากกาโรงเรียนเลย ผมไปยืมเพื่อนเนาะทุกครั้ง
อันนี้ชัวร์
อันนี้นิสัยเฟรมแล้วเนี่ยนิสัยเฟรมนะ
<laughs> ไม่เคยมีปากกาโรงเรียนเลยจนเพื่อนแบบจะซื้อให้
เพื่อนซื้อให้เลยเหรอ
ยืมของเขามาหายหมด
บอกนี้ได้ไม่ยอมมา
ของพี่ไม่มีลิควิดพี่ใช้แบบขีดค่าเอา
คล้ายๆเพื่อนพี่
ผมจิกจิกจิก
เมื่อก่อนมันจะ
ขีดค่าก็ได้นะ
มีเนี่ยไอเหมือนยางลบอะใช่ไหมที่มันไถปื้ด
มันไม่ดีมันไม่ค่อยติด
นะ มันพันกัน
จนได้พูดบอกว่าเคยคิดจะซื้อปากกาไหม
นะ เดี๋ยวเราเอาไปไทยก่อน
แต่อยู่ทางคณะนี่เขามีปากกาให้อยู่แล้ว
ผลงานมันต้องสร้างสรรค์กันเป็นคู่
มันผสมนิเทศนี่จะได้ปากกาไปเยอะมาก ก็ใช้นั่นแหละ
จ๋า
มาพี่ไทย มาแข่งกันสร้างสรรค์ผลงานมา
ไทยข้างขวาเจมให้ข้างซ้ายแล้วกัน
เราให้มาดูว่าใครจะโหวตว่าเจ๋งกว่ากัน
แล้วพรุ่งนี้จะไปให้คุณครูดู
ต่อไปเฟรมด้วย
ต้องเรียงด้วยเหรอ
ต่อไปเฟรม เฟรม เฟรมมันขีด มันลาออกอย่างเดียว ให้มันแอบกินลูกชิ้นเนี่ยโอ้โหเนี่ยสองโอ่ง
เต๋าแอบกิน
เต๋า